หน้าลูก
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มางานนี้มาทำไมคะ
ก็จริงๆอ่ะไม่เห็นด้วยนะคะกับการรัฐประหารเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดการรัฐประหารเนี่ยแก้ปัญหาได้ สิบสี่ ครั้งที่ผ่านมามันก็ควรจะแก้ปัญหาได้แล้ว แต่ว่าทำไมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วทำไมคุณไม่ใช้เสียงของประชาชนแล้วยังจับคนไปอีกซึ่งซึ่งคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาต้องการอะไร นี่เราอยู่เมืองนอกใจเราอยากกลับบ้านแต่ถ้าบ้านเป็นแบบนั้นเหมือนบ้านเนี่ยโดนเผา เราไม่มีความสุขเราก็เป็นคนอยู่ในบ้านนั้น ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าประชาชนเนี่ยมีปัญหาอะไรคุณควรจะให้เขาพูด คุณกล้ารับฟังไหมถ้าคุณเนี่ยมีแต่ปืนเนี่ยเขาก็กลัวที่จะพูด แล้วเขาจะพูดได้ยังไงคุณจะรู้ไหมว่าคน คนใครคิดยังไง
พี่คิดเห็นยังไงกับกฎอัยการศึกคะ
กฎอัยการศึกเป็นแค่กฎที่จะทำให้คนเงียบ แล้วการเงียบหรือว่าสิ่งที่ทหารเนี่ยแจกอาหารหรือว่า มีการร้องเพลงมีการเต้นรำ ความสุขอาจจะเป็นแค่ลูกตาแต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่ความสุขที่คนต้องการความสุขของเราคือหนึ่งเราได้เลือกคนที่เราเห็นว่าดีเพื่อมาเป็นผู้นำของเรา สอง เราคิดว่าอะไรที่เราต้องการเราควรจะมีสิทธิ์ที่จะพูดถ้าเราไม่ได้พูดเลย แล้วคุณจะรู้ได้ไงแล้วใครจะรู้ได้ไงทุกคนต้องการในสิ่งที่ต่างกัน
ค่ะ คิดว่ายังไงคะกับการที่อ่าหลายๆคนถูกเรียกตัวไปแล้วก็มีการถูกจับกุมอยู่
คือที่เห็นนะคะ มองแล้วเนี่ย คนที่โดนเรียกเนี่ยโดยมากจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่เรียกอย่างนั้นเพราะว่า โดยมากเข้ามาจากเสื้อแดง แล้วเสื้อแดงคือฝ่ายที่เรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง ให้ฟังเสียงจากประชาชน แต่อีกฝ่ายกปปสที่ปฏิรูป หรือว่าอยากให้ เกิดรัฐประหาร ทำไมเขาไม่โดนเรียกบ้างถ้าเกิดคิดว่าสองฝ่ายทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง มันไม่ถูกที่จะเรียกคนแค่ฝ่ายเดียวมันไม่แฟร์มันไม่เป็นกลางมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะปฏิรูปปฏิรูปคือให้ฝ่ายหนึ่งหายไปมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้น
อยากฝากข้อความอะไรถึงเพื่อนๆที่เมืองไทยบ้างคะ
คือเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะถ้าคุณอยากมีความสุข ความสุขเกิดได้เมื่อมีความยุติธรรม และก็ความเสมอภาคถ้าทุกคนมีอภิสิทธิ์เหนือ คนอีกส่วนหนึ่ง หรือว่าอะไรก็ตามมันไม่ได้มาจากคนหมู่มากหรือความคิดเห็นจากคนส่วนมาก มันก็ไม่ใช่ความยุติธรรม มันก็เป็นความแค่ความคิดของคนแค่คนกลุ่มเดียว ซึ่งตัวเองอาจจะมีอำนาจ ตัวเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเอาตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น แต่มันไม่ใช่ นั่นนะคะ
ค่ะ
อยากให้คนทุกคนมีความรักและก็จริงใจต่อกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ